เชียงดอยครับเชียงดอยชัยณรงค์คำเทพ จัดการละเกมครับเกมสาขาเกม เกมขอมือสมาน ได้ได้ สายาบ่คือแกเนาะ ดูครับดึงมาแล้วครับดึงมาแล้วเอาให้ได้ครับรอบนี้ รอบนี้เป็นรอบรอบเกือบสุดท้ายครับ ยกมายี่สิบทีแล้วครับ ปลาหลุดหมดครับได้แค่สี่ห้าตัวครับ คราวนี้ต้องเอาให้ได้ครับ มาได้ครับที่เชียงดอยครับที่จังหวัดเชียงราย อำเภอหัวดอย หมู่บ้านหัวดอยครับ มาแล้วครับมาแล้วใจเย็นๆใจเย็นออนออนก่อน ใจเย็นเย็น ออนกันป่ะ มาแล้วครับปลา เย็นๆไป <laughs> หน้าคนตกครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับวันนี้ ขี้เชียงดอยครับ มาได้ครับมากันได้ สุดยอดครับสุดยอด